อ่ะโอเคครับนี่ทำการแวคคัมแล้วนะครับต่อเกต โอ้ตรงโน้นนะครับตอนนี้ฝนตก ฝนตกก็ตกต่อไป ช่างก็หลบฝนมาอยู่ข้างใน ปิดเกตนะครับ ถอดปลั๊กแวคคัม เติมน้ำยาเข้าระบบนะครับ เติมจนกว่าจะหยุดไหลนะครับ โอเคเราจะค่อยจับกระแสแอมดูทีนะครับ อ่ะโอเค เตรียมนะครับอ่ะรบกวนเปิดแอร์เลยครับ จับกระแสนะครับ ฝาก็ร้อง อ๋อฝาไม่ได้ปิด ครับ แล้วลมไม่ออกอีก อืมโอเคครับเริ่มทำงานแล้วนะครับ ปรับแอมแล้ว สองแอมเริ่มดูดน้ำยา กระแส สองจุดเจ็ดนะครับ ต้องรอรอบหน่อยหนึ่งนะครับ เติมไปก่อน ตั้งสิบแปดอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวฝนตกมันเข้าโหมดประหยัดไฟ
มันปรับของมันเอง
ใช่ครับ
อัตโนมัติเหรอ
ใช่ครับถ้ามันเย็นแล้ว เติมก็มี ตอนนี้เริ่ม speed นะครับ ห้าแอมป์ห้า แอมป์ ไม่ได้เติม หกจุดห้าสาม ห้าสี่ อ่ะ นี่ตอนนี้น้ำยาอยู่ที่นะครับ เก้าสิบ เจ็ด เก้าสิบแปด กระแสแอมป์อยู่ที่หกแอมป์นะครับ แต่สำคัญคือจุดนี้ ช่องลมความเย็นนะฮะตัวนี้เย็น ตัวนี้ก็เย็น ตัวนี้ก็เย็น เย็นต้องเย็นเท่ากันนะครับ อ่ะเจ้าของจับดูครับ ดูว่ามันออกเท่ากันทั้งสามช่องนะครับ อ่าถ้าอย่างนี้เย็นแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเหมือนตอนแรกเนี่ยจะไม่เย็น ครับ โอเค ตอนนี้เริ่มนิ่งนะครับ น้ำยาเริ่มนิ่ง อ่า น้ำยาไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ พี เอส ไอ นะครับ กระแสอยู่ที่ ห้า แอมป์นี่เขาปรับรอบลงแล้วนะครับ เมื่อกี้สูงสุดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นะครับ อืม จะปรับรอบสูงสุดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมาเรื่อย ถ้าห้องเย็นแล้วก็จะปรับรอบลงอีกนะครับ อาจจะเหลืออยู่ประมาณ สาม แอมป์หรือ สองจุดห้า แอมป์ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าห้องเย็นแล้วนะครับ อันนี้น้ำยา อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ ร้อย ประมาณนี้แหละ ของมิโซนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีติด ติดเนี่ย ลมเนี่ยมันมันเข้ากำแพงอยู่
นั่นนะ
จริงต้องขยับมาหน่อยนะครับ ลมมันออกได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ลมมาร้อนนะพอดีฝนตกนะครับ ตัววัดอุณหภูมิอยู่ในรถ เอา
ขยับได้ไหมพี่
มันขยับไม่ได้ขยับมันต้อง <laughs> เลอะมันจะเลยรางมานะครับ อืม
ก็ต้องทุบนั่นออก
อ๋อไม่ จริงให้ดีต้องขยับนะ บอกบอกเจ้าของไว้ <laughs> อ่ะโอเค เมื่อกระแสนิ่งนะครับ น้ำยาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ไอ นะฮะ เกรดวัด อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้หมายใช้ข้อต่อนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้านิ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวไงให้มาประกอบ อ่าครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับแล้วทำงาน